อันนี้พอเป็นอย่าง
สาธุ สาธุ สาธุ
จังได้ทำ
สาธุ สาธุ หันหน้ามาดูกล้องให้หน่อยเด้อ สิว่า เอ้า คือเห็นแต่ทางข้าง สิว่านี่
เอาไปสร้างสัจจามันได้
โอ้ กล้องมันก็ไปตามกล้องเด้ <laughs> มันอวยบ่ได้ หันหน้ามาดูกล้องให้หน่อยเด้อ สาธุ สาธุ สาธุ
ที่พระสงฆ์องค์เจ้า
แต่ลงจากธรรมาสน์มา
สิไปนั่งต้น สิไปนั่งอาศัยเด้
หันหน้าเบิ่งกล้องให้แหน่เด้อ
พระเจ้าทุกๆพระองค์ตั้งแต่อดีตจนฮอดปัจจุบันแม่นเบิด โอ้ บ่แม่นธรรมดาเด้ คิดเบิ่งกว้างๆจังซี่ พระพุทธเจ้าทุกๆองค์ที่เฮาสวด
โอ้ ไม่ทันแล้วนะครับ พระอาจารย์สมุทัย วิสารโทนะครับ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ออกรับบิณฑบาตแล้ว ทางนี้ยังแจกเก้าอี้ไม่ทั่วอยู่นะครับ <laughs> แต่ว่าพระอาจารย์ท่านมาแล้วนะครับ นู่นนะครับ พระอาจารย์สมุทัย วิสารโทนะครับ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อ พร้อมด้วยคณะสงฆ์นะครับ ออกรับบิณฑบาตจากสายทานศรัทธา อุบาสกอุบาสิกาและญาติโยมนะครับ <laughs> โยมผู้ชายนี้ไม่ได้ถ่ายเลยนะครับ มาไม่ทันทุกวันเลยนะครับ <laughs> ทันแต่เฉพาะแม่ชีแม่ขาววัดบ้านเก่าบ่อนะครับ นี่แต่ผู้อยากได้รูปเนาะ หลวงปู่มาถ่ายรูปตัวละ ให้หลวงปู่ถ่ายรูปนี่เด้อ ปู่ใส่บาตรพุ้นเด้อ เออ ใส่บาตร ใส่บาตร เก่งมากเลย เก่งมากเลย บ่หนาวลงกว่าเก่าหว่าง 6 องศาบ่ <laughs> ส่ำนี้พอแล้วบ่ โอ้ หนาวเนี่ยเด้อมื้อเช้า ไคแต่ผู้นอนเต็นท์แล้วเนาะ บ่หนาวเนาะ
ม่วนดี วันพ่อในครั้ง
สาธุ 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 สายบุญสายศรัทธานะครับ แม่ขาวแม่ชีผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม เดินจงกรมยังสมาธิและยังไม่พอนะครับ มาร่วมใส่บาตรให้คณะครูบาอาจารย์ด้วยนะครับ อิหยังล่ะเนี่ย
ปีนั้น แต่ว่าปีนี้ก็บุษบกสองอัน
อันตรายเดี๋ยวนี้
ปีก่อนนั้นได้สร้างสองเชือก ฉะนั้นอันนี้เป็นกรณีพิเศษแต่ละปี แต่ละปี แต่ว่าปีก่อนนั้นขึ้นหลังคุณก็แม่น
หันมาเบิ่งกล้องก่อน มาจั่งใส่บาตรมา อ้าว หนึ่ง สอง สาม
ปาง
อาจารย์บอกอยู่
อันอยู่ปางลำพึงที่อยู่ในเจดีย์นี่มาจากประเทศปู๊น พม่า กับอูลุกยาลิว
ใส่ละคุณยาย
ลุกยาลิวเทพ อูลุกเทพยา
คุณยายบุตรไต
เอาไว้ในเจดีย์นี่ อันนี้เป็นบูรพา เครื่องบูรพาจารย์ เอาไว้ในเจดีย์ อันนี้ก็ปู๊น ปีก่อนนั้นก็ได้สิ่งนี้มาประดับประดาวัดวาพระศาสนาเฮา ฉะนั้นทำบุญจั่งซี้ก็น้อมไปถึงพ่อปู๊น ตั้งแต่อดีตทุกดวงจิตทุกชีวิตผู้เกี่ยวข้องเป็นพ่อผู้ข้ามา จากภพใดชาติใด ฮู้ความบ่ฮู้ความ ภพน้อยภพใหญ่ ผู้ใดเป็นพ่อก็ขอให้ได้รับทราบอนุโมทนาบุญนำเด้อ ว่าซั่น
เสียงไอ้หนูออร์แกนบ่
จังซี่เด้ ผู้ใดเป็นแม่ก็คือกัน พ่อกับแม่ก็คือดังนั่งกัน คือจัง
หนูออร์แกนบ่ ไอจ้องๆ อยู่นี่หือ มาทุกวันนะครับ หนูน้อยออร์แกนนะครับ นี่แหละครับ ตาใสเลยนะครับเนี่ย
เอามืออยู่ไหน
ตาใสแป๋วเลยนะครับ
จ้า แล้วทุกคนแล้ว
หนูน้อยออร์แกนนะครับ <coughs> หนาวมากกับหวัดลงคอเลยนะครับ ญาติโยมชาวบ้านดอนหอ บ้านเม็กนะครับ บ้านเม็กนี่มีจักตำบลหือ บ้านเม็กหือ บ่แม่นมีจักหมู่แหม โอ้ย มีสี่หมู่บ้านบ่ 10 หมู่บ้านเนาะ บ้านใหญ่มากนะครับ บ้านเม็กนะครับ บ้านดอนหอนี่มีจักหมู่บ้านนี่ หมู่เดียว สี่หมู่คือกันบ่ โอ้ นะครับ มาเมื่อใดได้เข้าไปปีละครั้งนะครับ ในหมู่บ้านนะครับ โอ้ วันนี้เป็นพิเศษนะครับ ญาติโยมเยอะเหลือเกินนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อ ภาพบรรยากาศอย่างนี้วันที่ 5 ธันวานะครับ เป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับ ญาติโยมก็เลยมาทำบุญที่วัดเยอะนะครับ เป็นพิเศษนะครับ อยากจะได้รูปหมดทุกคนนะครับ แต่ว่าก็คงจะไม่ได้หมด ชื่อว่าจังใดนี่ คนน้อยนี่หือ น้องน้ำเบลบ่นี่ บ้านเม็กหรือบ้านดอนหอนี่เนาะ ดอนหอเนาะ สาธุ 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 หม่องนี้อยากมืดจักหน่อยเด้อ ถ่ายออกมาเด้อ บ่ค่อยมีแสง ชื่อว่าจังใดนี่หือ หนูน้อยนะครับ นี่นะครับ ดูแต่กล้องอย่างเดียวเลยนะครับ ดูแต่กล้องอย่างเดียวเลย สาธุอนุโมทนานะครับ นี่นะครับ สายทานศรัทธา อุบาสกอุบาสิกาคุ้มวัดป่าธรรมวิเวกนะครับ ถ้าไม่เป็นบ้านคือบ้านเม็กก็คงจะเป็นบ้านดอนหอนี่นะครับ <laughs> วันนี้โยมเยอะมากนะครับ นี่นะครับ ต้นสายอยู่โน่นนะครับ ดูญาติโยมนะครับ บริเวณทางเข้าวัดนะครับ วันนี้ขออนุญาตเดินก่อนเด้อนะครับ โอ้ บ้านใดนี่เหรอ บ้านเม็กนี่บ่ บ้านเม็กเนาะ บ้านดอนหอมีบ่นออยู่นี่เนาะ บ้านดอนหอบ่นี่ สาธุอนุโมทนา นี่บ้านใดนี่เหรอนี่
บ้านดอนขวางจ้า
ทางใดล่ะนี่
อยู่ใกล้ๆ เลยจ้ะ
ใกล้ๆ นี่บ่ จักกิโลห่างกัน
กิโลเดียวเลยจ้ะ
นี่มาแต่ไสนอนี่ บ้านเม็กอยู่บ่นี่ บ้านเม็กนะครับ ส่วนมากจะบ้านเม็กนะครับ บ้านใดนอนี่ เฮ้ย นี่หนูน้อยอยู่บ้านใดนี่ บ้านดอนหอบ่นี่ ชื่อว่าใดนี่ น้อยเสื้อแดงนี่อยู่บ้านไหนนี่ อยู่บ้านไหนนี่ บ้านเม็ก
บ้านดอนหอ
ผู้นี้อยู่บ้านใดผู้นี้
ใส่ไหมลูก ใส่เร็ว
ข้าเขาแต่กล้องลืม หนูน้อยนะครับ กำลังใส่บาตรนะครับ ใส่บาตรให้หลวงปู่เด้อ ผู้นี้อยู่บ้านใดนี่เฮ้ยนี่ ชื่อว่าจังใดนี่เฮ้ย
น้องออยค่ะ
ให้หลวงปู่ถ่ายรูปแม่เด้อ ผู้นี้อยู่บ้านใดนี่ ผู้นี้น้อยนี่เฮ้ย หนูน้อยเยอะนะครับ วันนี้พิเศษนะครับ บ้านดอนหอหรือบ้านเม็กนอนี่นอ บ้านเม็กเนาะ สาธุ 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 อย่าร้องนะ หลวงปู่จะถ่ายรูปด้วยนี่ อยู่บ้านใดนี่ บ้านเม็กหรือบ้านดอนหอนี่ฮะ
เม็กค่ะ สาธุ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งเด้อ หนูน้อยนะครับ อยากใส่บาตรนะครับนี่ โอ้ ชื่อว่าจังไดล่ะนี่
น้องมะลิ หยาดอนงค่ะ น้องมะลิ
หนูมะลิ หนูมะลิจับแต่แบงค์ร้อยเลยนะครับ โอ้ เก่งจังเลยเนี่ย ผู้หนึ่งจับเสื้อยายบ่เนี่ย
จองไว้
จองไว้ โอ้ วันนี้ญาติโยมเยอะจริงๆ นะครับ เป็นวันพิเศษนะครับ วันพ่อแห่งชาตินะครับ เด้อ คงจะหยุดด้วยนะครับ ก็เลยมีเวลามาใส่บาตรนะครับ ชื่อว่าจังไดล่ะผู้น้อยๆ นี่
ดีเจจ้ะ
น้องดีเจ
น้องดีเจจ้ะ
หันหน้ามาดูหน่อยสินี่ มาแต่เมืองเหนือหมดเนาะนี่เนาะ เฮ้ บ่สนใจ สนใจแต่กระติบข้าวอย่างเดียวเลย
ให้ผู้หน่อย
ไทบ้านเม็กอยู่บ่นี่หรือบ้านใด
ให้เมียอยู่จ้ะ
บ้านเม็กบ่ บ้านดอนหอ
นี่ล่ะอยู่บ้านดอนหอน่ะ
บ้านดอนหอเบิดบ่แถวนี้ สาธุ สาธุ
บ้านไหนบ่ถามกัน
นะครับ มาปีหน้าก็ไม่รู้จะจำได้หรือเปล่านะครับ ขออนุญาตถ่ายรูปเด้อ จะนำไปลงเฟซ สาธุ สาธุ นี่นะครับ สายทานศรัทธา อุบาสก อุบาสิกา ญาติโยม ผู้นี้ชื่อว่าจังใดนี่เหรอ
ชื่อนาโนครับ
น้องนาโน อยู่ ป.ไหนแล้วเนี่ย
อยู่ศูนย์เด็กครับ
อยู่ศูนย์เด็ก นู่น เตรียมใส่บาตรหลวงปู่นั่นเด้อ น้องนาโน บ้านเม็กหรือบ้านดอนหอนี่เนาะ มาแต่ทางอื่นบ่
1,000 บาท
ใส่ละผู้หนึ่งคือเบทั้งพุ่นละนี่ กล้องไปฮอดละเด้อนี่เด้อ
ครอบครัวจากประเทศจอร์เจีย
โอ้ย ออกกล้องแล้วตอนให้ละบัดนี้
จันทร์มีฤทธิ์
จะไปลงยูทูบเด้อ
ปัจจัยจำนวน 1,000 บาท
ทั้งถ่ายภาพนิ่ง ทั้งเอาจะไปลงยูทูบ
ทำบุญคล้ายวันเกิดจาก นส.
นี่นะครับ วันนี้พิเศษนะครับ ญาติโยมเยอะเหลือเกินนะครับ วัดป่าธรรมวิเวกนะครับ บ้านดอนหอ ตำบลข้าวสาร อำเภอบ้านผือนะครับ แต่ว่าถามส่วนมากจะเป็นบ้านเม็กนะครับโยม <laughs> บ้านดอนหอก็มีนะครับ บ้านเม็กจะเยอะกว่านะครับ บ้านเม็กหรือบ้านดอนหอล่ะนี่ ดอนหอเนาะ ดอนหอบางคนบ่ บ้านเม็กบางคนบ่นี่ <laughs> โอ้ ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ คงจะไม่เสร็จง่ายนะครับเนี่ย เด้อ นี่นะครับ หนูน้อยก็มีนะครับ บรรยากาศพิเศษพิเศษนะครับ เออ สิไปลงยูทูบด้วยเนี่ย สาธุ สาธุ ติดตามได้เด้อ ช่องพระมหาอดิศักดิ์ มีแก้วเด้อ ยูทูบ <laughs> เออ สาธุ สาธุ ยังเหลือยาวอยู่นะครับ นู่นนะครับ ญาติโยมโค้งไปตรงตักอาหารนะครับ มาใกล้ๆ กันเด้อ จังสิพอดีเด้อ โอ้ ต้นสายอยู่ตรงนี้นะครับ ปลายสายคงอยู่นู่นนะครับ ไกลๆ นู่นนะครับ ไม่รู้ว่าจะงอไปตรงไหนนะครับเนี่ย ปลายสายนะครับ ไม่รู้จะวนไปตรงไหนนะครับเนี่ย
มาทางนี้อีกหน่อยค่ะ
ตอนนี้เป็นสองสายแล้ว ขยับมาใกล้เด้อ จักสิเอียงไปทางใดเด้อ
มาพี่
ต้องมีคนมาจัดขบวนแล้วนะครับ
แยกก็ได้ ใส่เอา ใส่สองทาง
ปีหน้าต้องให้พระครูขยายวัดอีกเนาะ ให้ยาวๆ ไกลๆ กว่านี้อีกเนาะ
โอ้ย ขยายอะไรเถาะ
วันนี้พิเศษเด้อ วันพ่อแห่งชาตินะครับ พระอาจารย์พระครูท่านถวายนะครับ บุษบกนะครับ สองหลังนะครับ 169,000 บาทนะครับ ก็เลยมีญาติโยมมาร่วมบุญร่วมกุศลเยอะเป็นพิเศษนะครับ ผู้มาถ่ายวิดีโอนะครับ ไปลง YouTube นะครับ ผู้ใดถ้าอยากดูกิจกรรมนะครับ ต่างๆ ของวัดบ้านเก่าบ่อก็ดีนะครับ ธรรมะของพระเดชพระคุณหลวงตาก็ดีนะครับ จะลงไว้นะครับ ที่ช่องของพระมหาอดิศักดิ์ มีแก้วนะครับ พิมพ์เข้าไปที่ YouTube นะครับ ก็จะขึ้นมาเองนะครับ กดติดตามด้วยก็ดีนะครับ เวลาลงไปแล้วมันจะได้แจ้งเตือนนะครับ เด้อ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube พระมหาอดิศักดิ์ มีแก้วเด้อ จะไปลงไว้นะครับ <laughs> โอ้ ขาด สายขาดเลยนะครับเนี่ย พระอาจารย์สำเนียง ยโสธโรนะครับ โน่นมาแต่ขอนแก่นโน่นนะครับ มาประพฤติปฏิบัติธรรมที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ มาทางเดียวกันนะครับ วัดบ้านเก่าบ่อมาด้วยกัน 27 28 รูปนะครับ สามคันรถแม่ขาวแม่ชี ประมาณ 20 กว่าชีวิตนะครับ ส่วนครูบาอาจารย์ที่อื่นนั้นมาเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าด้วยความไม่คุ้นเคยนะครับ ไม่สามารถที่จะเอ่ยนามท่านได้นะครับ ยังสายยาวอยู่นะครับ
ตานิดนะ ยายนิด ตาออ ยายออ ยายยง ตากัน ยายโอะ ยายเหมียว ยายเอ ตาเร ยายเอ็ม ยายอุ้ย ยายปอย
ครูบาอาจารย์จากปากช่องนะครับ โน่น นครราชสีมานะครับ
ยายดาวัน
มาประพฤติปฏิบัติธรรมที่วัดป่าธรรมวิเวกนะครับ
กระเพาะปลาแล้วยังมีปัจจัย
อุปสมบทมาก็มุ่งตรงมาที่นี่โดยตรงเลยนะครับ
สร้างเป็นเนาะ อันนี้เอามายังนอกนี่วะนี่ นี่หยัง มันแล้วไปแล้วยังมาอยู่ สร้างเป็นเนาะ เอายายวิ บุญเสริมสร้างบารมี หมดระบบ 500 บาท ยายอุ
ผู้ใดเสียงดังๆเนาะให้ถ่ายรูปหน่อยนะ <laughs> ผู้ใดเสียงดังๆไปอยู่ไสล่ะนี่หือ ให้หลวงปู่ถ่ายรูปหน่อยนี่มา เสียงดังจังเลยเนี่ย หือ ว้ายตัวเล็กๆนี่เสียงดังจังเลยเนี่ย ตั้งใจใส่เด้อจะได้รูปหล่อๆเด้อ
เอาใส่แม่ลูกใส่บาตรแม่ใส่บาตรแม่
ขออนุญาตถ่ายก่อนนะครับ <laughs> นี่นะครับเจ้าหน้าที่ไลฟ์สดด้วยกันนะครับพระอาจารย์ยุทธนาประสันนจิตโตนะครับ ถ้าภาพออกมาไม่งามก็โทษพระอาจารย์ท่านนี้นะครับ <laughs>
โอ้มันเนียนคักเลย
หนูน้อยนะครับเนี่ย
ใช่แต่บาทน้อยไร
ใช่เอาแต่ไม่ละเอียดนี่ละ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้เป็นช่วงของแม่ขาวแม่ชีนะครับ เป็นแม่ชีก่อนนะครับ มาแต่ภาคเหนือนะครับ นี่ใส่ หมวกแบบนี้นะครับ บ้านนนหอบ่นี่เหรอ
บ้านเมียผู้ใหญ่บ้านบ่
บ้านเมกเนาะ หมู่เจ็ดได้นี่ที่ว่าเป็นไก่ได้เนาะ
ร้านน้อยหมู่เจ็ด
ครับ แต่งตัวเหมือนมาแต่ภาคเหนือเลยนะครับ เนี่ยหนูน้อยนะครับ
ครับผม
มาแต่ดอยตุงน่นนะครับนี่ <laughs> เห็นร้านหน่อยเป็นตะหักอดเอาให้บ่ได้เนาะขนมเนาะ ใกล้จะสุดแล้วนะครับเหลือเพียงเท่านี้นะครับ หลังจากครูบาอาจารย์แล้วก็เป็นแม่ชีนะครับ จากแม่ชีแล้วก็เป็นแม่ขาวผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมนะครับ เด้อขออนุญาตเก็บภาพนะครับ บรรยากาศแห่งบุญแห่งกุศลนะครับญาติโยม คุ้มวัดป่าธรรมวิเวกนะครับบ้านดอนฮอบ้างบ้านเมกบ้างนะครับ บ้านใกล้เคียงต่างๆ มาร่วมบุญร่วมกุศลนะครับ ถ่ายภาพประวัติศาสตร์ไว้โดยเฉพาะวันนี้นะครับ เป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับญาติโยมก็เลย มามากเป็นพิเศษนะครับ ตัวน้อยๆเข้ามานะครับหนูน้อย ใกล้จะสุดสายแล้วนะครับ แต่ว่าแม่ขาวแม่ชีไม่มีบาตรนะครับ มีแต่ภาชนะนะครับ หนูน้อยเสื้อลายนี่กินข้าวอย่างเดียวเลยนะครับ กินข้าวอย่างเดียวเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับญาติโยมกำลังเดินทางกลับนะครับ เสร็จกิจวันนี้นะครับ ขออนุญาตมาถ่ายหนูน้อยนะครับ สาธุอนุโมทนานะครับ นี่ ซื้อว่าจังไหนล่ะผู้ใดน้อยนี่ฮะ ร้องไห้ไหมล่ะเนี่ยไห้เก่งอยู่บ่นี่ แก้มยุ้ยเลยนะครับเนี่ย เสร็จแล้วเด้อนะครับ จะได้เดิน ทางย้อนกลับไปนะครับ ตรงนี้เป็นแม่ขาวแม่ชีนะครับ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมนะครับ แต่ภาชนะน้อยนะครับ บินไปแป๊บเดียวก็เต็มแล้วนะครับ ไม่เหมือนกับครูบาอาจารย์ครั้งหน้าให้เอาตะกร้ามาเด้อค่อยจะไม่ต้องเทลำบากนะครับ บ่ทันได้เมื่อง่ายเด้ออย่าเพิ่งเอิ้นกันเมื่อเด้อ <laughs> ถามข่าวกันแล้วนะครับ ว่าจะเสร็จวันไหนนะครับ <laughs>
ว่าตายออกมีกระตามมีปัจจัยไร แต่ว่ายามเจ้าเจ็บป่วยไข้ได้ตายความทุกข์ย้อนกระตับใส่เจ้าบ่ได้
นะครับ
เงินเจ้าหลายหาย
วันนี้พิเศษเด้อญาติโยมมามากนะครับ
น้อย บ่ต้องห่วงแต่ว่าความเจ็บออกจากเจ้าบ่ได้
ถ่ายเก็บบรรยากาศไว้นะครับ
เงินก็ซอยบ่ได้
เป็นภาพประวัติศาสตร์ปีหน้าไม่รู้จะมี
แต่ จิตสุขใจนี่บ่มีเงินก็ตามสร้างเงินบ่มีหลายคือเพิ่นก็ตามแต่ว่าใจเฮาสุขสงบร่มเย็นแท้ทุกข์ตามมัน
สุขภาพแข็งแรงได้มาทำบุญอย่างนี้อีกหรือเปล่านะครับ
เฮาเอาความสุขที่อยู่ในจิตในใจไปพบว่าพบเองจนว่าร่างกายได้โอ้ยมันเอาไปกิน นายขอนายขอนายงอผู้ นี้ผู้นั้นผู้ที่ฮักที่สั่งก็ตามตาม ร่างกาย
อย่าเพิ่งส่วนกันเมื่อเด้อ ใส่บาตรกันซื่อๆอย่าว่าเมื่อเถาะเจ้าอย่าอยู่ดนเถาะอย่าว่าจังซั่นเด้อ <laughs> นี่นะครับผู้ใส่บาตรเสร็จแล้วก็มาอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ไกลขนาดไหนก็ตามมาถ่ายนะครับ <laughs> ขออนุญาตเด้อ ว่าจะไปถ่ายบริเวณครูบาอาจารย์รับภัตตาหารนะครับ แต่ก็ช้านะครับ ไปที่อื่นอยู่ก็เลย นี่นะครับ ญาติโยมจะมาจัดกับข้าวไว้ตรงนี้นะครับ ครูบาอาจารย์ก็นำบาตรของตัวเองมารับเอาสำรับกับข้าวนะครับ ที่พอยังอัตภาพให้เป็นไปนะครับ <laughs> ช่วงรับอาหารนี่ปกติเขาจะไม่ให้ถ่ายนะครับ แต่ว่ากับผมอาตมาภาพชอบนะครับ เด้อนี่นะครับ หลังจากครูบาอาจารย์รับเสร็จแล้วก็จะเป็นแม่ขาวแม่ชีนะครับ ทำหน้าที่ต่อนะครับ <laughs> เอาขออนุญาตผ่านนี่เด้อ สาธุ สาธุ อนุโมทนานะครับ ญาติโยมเตรียมภัตตาหารไว้ว่าจะมาถ่ายที่โรงครัวนะครับ แต่ก็ด้วยติดหลายประการนะครับ อันนี้เป็นจตุปัจจัยที่โยมใส่บาตรมานะครับ รวมแล้วก็เป็นค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าภัตตาหารนะครับ จัดงานประพฤติปฏิบัติธรรมนะครับ สาธุอนุโมทนาเด้อ <laughs> สาธุ ขอให้โชคลาภร่ำรวยทุกคนทุกคนเด้อ หวยไก่ถืกทุกคนเด้อ คันซื้อ